imos กระจกกันเลนส์แบรนด์ดีจากไต้หวัน สีเหมือนขอบ iPhone มากที่สุดจะเหมือนแค่ไหน
วันนี้ สี่สองห้า มาโชว์ให้ดูกันครับ
ครับ สี ดูฝืน ดูฝืนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บเจอกันอีกแล้วนะครับ ผม วี สี่สองห้า Degree ครับผม แต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มีผู้ช่วยมาด้วยก็คือน้องแปลนนั่นเองครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมแปลนนะครับ ทำตำแหน่งอยู่ Product Specialist ที่ สี่สองห้า นะครับ ตำแหน่งของแปลนนะครับ พี่วีก็จะเป็นที่เล่น gadget ต่างๆ สินค้าทุกอย่างในร้านนะครับ ผ่านมือแปลนมาหมดแล้วครับ
ครับผมวันๆแปนก็บอกเหมือนเขาไม่ได้ทำงานครับ เหมือนเขาทำงานอดิเรกนะครับ คือเขาชอบของพวกนี้อยู่แล้ว พวก gadget ก็เลยมาทำตำแหน่งนี้ และในวันนี้นะครับก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ เราจะมารีวิวเกี่ยวกับตัวกระจกกันเลนส์กล้องนะครับของตัว imos นะครับผม ซึ่งจริงๆเนี่ยคือตอนที่ iPhone สิบสาม มันเปิดตัวมานะครับ ปัจจัยหลักเลยคือมันมีเรื่องเลนส์กล้องที่ใหญ่กว่า iPhone สิบสอง เยอะมาก และสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับแปน
ด้วยความที่กล้องเขาใหญ่อะครับพี่วี ทั้งใหญ่แล้วก็หนาด้วย อันเนี้ยครับ เลยคนที่ใช้งานนะครับ จะซีเรียสเรื่องต้องการกันรอยเลนส์กล้องกันมากขึ้น
ใช่ครับ แล้วทางเรานะครับก็มีทำรีวิวตัวกระจกกันเลนส์กล้องไปนะครับผม ซึ่งตอนนั้นก็เป็นแปลนเนี่ยเป็นคน test ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าครับผม ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเกิดแบบใครอยากไปดูนะครับรีวิวมันละเอียดมากนะครับ มี test กันกระแทกกันรอยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปตัวนี้เลยครับผม และในวันนี้นะครับที่เราต้องมาถ่ายรีวิวกัน เพราะว่าเจ้าตัวแบรนด์ imos นะครับ ตัวกระจกที่ได้รับความนิยมจากรีวิวที่เราพูดไปนะครับ เขามีออกตัวใหม่มา ซึ่งชื่อของมันก็คือ
ตัวนี้เลยครับพี่วี imos Sapphire พี วี ดี เอส เอส Stainless Pro ครับ
ชื่อจำยากมากครับ ผมเลยไม่จำนะครับ ให้แปลนจำมาให้นะครับผมหลายคนเขาร่ำลือว่าตัวเนี้ยจริงๆอ่ะสีมันสวยกว่าตัวเดิม ซึ่งจะสวยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Channel สี่สองห้า Degree ของเราด้วยนะครับ เราจะมีรีวิวเคส Accessory Gadget หูฟังมาให้ดูกันทุกสัปดาห์เลยครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ หลายคนที่ไปศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับกระจกกันเลนส์กล้องนะครับ หรือดูรีวิวของเราน่าจะผ่านตาตัวแบรนด์ imos มาบ้างนะครับ แต่จะไม่คุ้นมากว่าเฮ้ยแบรนด์นี้มันแบบดียังไงอะไรยังไง และโชคดีมากครับ คุณกำลังอยู่กับผู้เชี่ยวชาญ imos ของ สี่สองห้า Degree นะครับ เพราะแปลนเนี่ยเล่นมาทุกตัวเลยใช่ไหมของ imos
ใช่ครับพี่วี
ครับผม ซึ่งเราสั่งให้เล่นอีกทีหนึ่ง
ใช่เลยครับ
นะครับครับผม แปลนเล่นมาเยอะ แปลนเล่าคร่าวๆว่า imos ที่มาที่ไปเป็นยังไงฮะ
ครับ พี่วีโดยแบรนด์ imos นะครับ จะเป็นแบรนด์จากประเทศไต้หวันครับ ก่อตั้งตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เลยครับ
อืมเกือบยี่สิบปีเลย
ใช่ครับ โดยถึงปีนี้จะอยู่ที่ สิบแปด ปีครับพี่วี
โอ้
โดยแบรนด์ imos นะครับ จะเป็นแบรนด์แรกๆเลยครับ ที่นำ sapphire มาใช้กับกระจกกันรอย iPhone นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับพี่วี เขาได้นำมาใช้กับกระจกกันรอยเลนส์กล้องด้วยครับ
อ๋อไอที่ฮิตๆนี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับซึ่งด้วยความพิเศษของแบรนด์ imos นะครับ เขาเป็นการใช้ sapphire แท้ๆเลยครับ จะไม่ใช่วัสดุสังเคราะห์ โดยเขาได้ผ่านการรับรอง จี ไอ เอ จากสถาบันอัญมณีจากประเทศสหรัฐอเมริกาเลยครับ
อืมแสดงว่าอันนี้ก็คือ sapphire แท้ชัวร์
ใช่ครับ ทำให้เรามั่นใจได้เลยครับว่าคุณภาพ sapphire ของเขาดีจริงๆครับ
สุดยอด คือจริงๆแปนรู้ป่ะเราเคยใช้กระจก sapphire กับตัว iPhone ด้วย
ครับ
แล้วแบบรอยมันขึ้นยากมากอ่ะคือแบบใช้ไปเกือบหกเดือนเลยมั้งรอยแบบไม่ขึ้นเลยซึ่งถ้าเป็นกระจกทั่วไปหรือแม้แต่ตัวไอของตัว iPhone เองที่เป็น Corning ก็ก็ไม่เป็นนะมันก็ต้องมีรอยขึ้นบ้างแต่เนี้ยไม่ขึ้นเลยซึ่งกระจก sapphire นี่เรื่องความแข็งแรงกันรอยนี่ถือว่าดีจริง
อย่างแบรนด์ imos อะครับเขาการันตีเลยว่าของเขาอะครับความแข็งแรงอยู่ระดับ เก้า เอช บน Mohs Scale เลยครับพี่วี ซึ่งถ้าพี่วีมองง่ายๆเลยครับ เพชรสำหรับเขาอะครับคือแข็งแรงที่สุด อันนี้เป็นรองแค่เพชรมาเลยครับ
อืมครับผมจริงๆ Mohs Scale นะครับทุกคนอาจจะแบบไม่คุ้นนะครับคือมันเป็นแบบตัวมาตรฐานนะครับในการแบบเอาไปทดสอบกับพวกแร่ธาตุอีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งการทดสอบของเขาเนี่ยมันจะเป็นการเอาแร่มาเช็คความแข็งมาขูดกันอีกทีหนึ่งนะครับหลายคนอาจจะคุ้นพวกกระจก เก้า เอช อะไรพวกเนี่ยจริงๆมาตรฐานการวัดเขาไม่ใช่ของ Mohs Scale ครับเขาจะเป็นแบบการวัดด้วยแบบทดสอบกับความแข็งของดินสอนะครับซึ่งจริงๆอ่ะถ้ามาเทียบในตารางกับ Mohs Scale จริงๆจะอยู่ประมาณระดับสี่แต่ของตัว imos นี่คือระดับเก้า
ใช่ครับอยู่
นะครับ
เก้า เอช เลยครับพี่วี
โอเคครับถ้านั้นในเรื่องของความแข็งแรงอะไรพวกเนี้ยก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าไอ้ที่เขาโม้แบบพวก เก้า เอช หรือ Sapphire เนี่ยเฮ้ยของจริงมันดีจริงนะแปนเพราะว่าเราเคยทำ test กันที่เราโม้ไปว่ามีคลิปถูกปะเอานั้นแปนเป็นคนลงมือเองด้วยถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ ขูดเองกับมือเลยครับ
<laughs> ครับผมซึ่งในการทดสอบครั้งที่แล้วที่เราทดสอบไปอะครับคือของตัว imos เราไปทดสอบกับเครื่องเจาะนะครับซึ่งจริงๆทดสอบไปสามครั้งครั้งแรกมีแตกที่สามสิบกิโลกรัมนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบพวกกระจกกันเลนทั่วไปเนี่ยจริงๆมันแตกตั้งแต่สิบกิโลกรัมแล้วนะครับแล้วก็พอครั้งที่สองที่สามเนี่ยที่ห้าสิบกิโลกรัมคือไม่แตกเลยซึ่งถือว่าแบบแข็งแรงอึดทนมากๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมีไปทดสอบเรื่องกันรอยด้วยนะครับตอนนั้นเอากระดาษทรายไปขูดซึ่งรอยมันขึ้นน้อยแบบบางมากๆ
ใช่ครับ มองแทบไม่เห็นเลยครับพี่วี
ครับผมใช่ก็คือแบบอย่างนั้นก็คือมันในเรื่องกันรอยเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยตัว imos ต่อให้เป็นกระจกนะครับที่แบบกันกระแทกก็ดีกันรอยก็ดีแต่ว่าตอนคุณแปลนเนี่ยได้ไปเล่นอ่ะไม่ได้ชอบเรื่องนั้นมาชมเรื่องความสวย
ใช่ครับพี่วีแฟนชอบดีไซน์ของเขาครับ แล้วเขาเลือกสีที่ใช้ได้ตรงกับตัวเครื่องมากเลยครับ
อืมครับแล้วเหมือนขอบมันบางด้วยใช่ไหม
ใช่ครับขอบเขาจะบางครับ
อ๋อครับผมในบรรดาคนที่หากระจกกันเลนหรือเอาไปใช้อ่ะก็จะบอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันเป็นกระจกกันเลนตัวหนึ่งที่แบบสวยมากแล้ววันนี้เรามีตัวใหม่มาอีก
ใช่ครับ อย่างตัวก่อนนะครับพี่วีที่คุณสมบัติดีอะครับก็จะเป็น
ครับ
sapphire ตัวรุ่นอลูมิเนียมแต่รุ่นใหม่ที่เขาออกมาครับ
ครับ
เขาจะใช้วัสดุสแตนเลสครับ ซึ่งจะเป็นวัสดุเดียวกับบริเวณขอบของ iPhone เลยครับ
อืมซึ่งเขาก็บอกว่ามันจะสวยขึ้นนะครับและนี่คือไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับว่ารุ่นใหม่ของ
ใช่
imos ที่เป็น Stainless Steel นะครับมันจะสวยขึ้นแค่ไหนนะครับไปดูกันฮะ
เดี๋ยวแป้นจะมา unbox สองตัวนี้ครับ ให้พี่วีดูเลยครับ
อันไหนอันใหม่อันเก่าเนี่ย
อันนี้อันใหม่ครับจะมีคำว่า
ครับ
Pro อยู่ด้านหน้าครับ
อ๋อครับอันนี้ไม่มีนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรา
ใช่ครับ
unbox อันเก่าเป็น unbox อันใหม่
ได้ ได้เลยครับ
โอเคมาดูเทียบกันเดี๋ยวผมว่าเทียบกันให้ดูในกล้องก็ดีว่าอันเก่าอันใหม่ต่างกันยังไง อ๋อนี่ครับโอเคไอ้กล่องเหมือนกันนะครับเปิดข้างในดีกว่าอ่ะอันนี้คืออะไรนะแปน
ใช่ครับ ชิ้นนี้ครับพี่วีจะพิเศษมากๆเลยครับ ที่แบรนด์อื่นไม่มีเลยครับ จะมีเฉพาะ imos เลยครับ
ครับ
จะเป็นฟิล์มติดกันรอยบริเวณฐานของเลนส์กล้อง iPhone ครับ
โอ้ยิ่งใหญ่ๆอย่างนี้ยิ่งแบบมีประโยชน์เพราะว่าพื้นที่มันเยอะนะครับแล้วแบรนด์อื่นจริงๆต้องไปซื้อเพิ่มนะนะ
ใช่ครับ ใช่ อันนี้แล้ว
โอ้
imos ให้มาถึง สี่ อันเลยครับ
โหมีน้ำใจนะครับแบรนด์ก็มีน้ำใจอ่ะโอเคไอ้นี่เหมือนกันเอ๊ะอันนี้อะไรครับแปน
ใช่ครับ อันนี้ครับจะเป็นกาวสำรองครับพี่วีใช้เวลาที่วงแหวนหลุดออกจากกระจกครับ
ครับ อ๋อ
เมื่อเราติดพลาดหรือว่าติดไปแล้วแล้วหลุดออก
อ๋อ
วันหนึ่งครับ
ครับก็มาใช้อันนี้ได้
เรา ใช่แปะเข้าไปแล้วก็ติดเข้ากับกระจกได้เหมือนเดิมเลยครับ
นะครับ อืมจริงๆแสดงว่าแบรนด์เขาเนี่ยเขาเน้นในเรื่องเหมือนว่าแบบติดเองได้เลยถูกไหมก็คือติดก็สามารถแก้เองได้
ใช่ครับ ใช่
นะครับอ่าทีนี้ตัวเลนส์นะครับอันนี้เลนส์เก่ากับเลนส์ใหม่ซึ่งจริงๆอ่ะฟีเจอร์มันจะเหมือนกันนะครับคือเป็น sapphire กันกระแทกกันรอยอะไรเหมือนกันต่างกันที่สีถูกไหมครับ
ใช่ครับสีและวัสดุบริเวณขอบ
อ่าครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยตัวนี้มันจะเห็นได้ชัดที่สุดก็คือตอนเอาไปใส่กับตัว
ครับ
iPhone นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปใส่ให้ดูกันครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มอย่างนี้ก่อนตัวนี้คือตัว iPhone สิบสาม Pro นะครับสี Sierra Blue แบบไม่ใส่เลนส์กล้องก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นแบบนี้ตัวต่อไป
ครับ ตัวต่อไปครับพี่วี จะเป็น imos ตัวอลูมิเนียมครับ
อ่าที่คนรู้จักคือรุ่นนี้รุ่นเก่านะครับนี่เอ้ยก็ก็สวยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ จริงๆดูดีอยู่แล้วครับ เพราะทาง imos ออกแบบกรอบที่ค่อนข้างบาง
อ๋อ
และมีมิติครับ
อ๋อครับผมก็คือมันดูดีอยู่แล้วจริงๆโทนก็สวยด้วย
ใช่
และไฮไลท์วันนี้
ครับ ไฮไลท์วันนี้เลยครับพี่วี จะเป็นตัวสแตนเลสครับ
สวยเฮ้ยคือคืออันเนี้ยว่าสวยอันนี้อันนี้จริงๆสวยกว่าขอขอสับได้ไหมหลีกทางให้น้องเขาหน่อยนะอ่า คือแบบเหมือนแบบเหมือนมากอ่ะคือคราวนี้มันคล้ายนี่คือสวยเลยนี่คือสวยกว่าเดิมแล้วแบบมันดูคล้ายกันมากเหมือนแบบไม่ใส่เลนส์เลยคือเนี่ยสวยจริง
ใช่ครับ ใช่ครับพี่วี โดยสแตนเลสตัวนี้ครับ เขาทำมาให้เหมือนกับขอบเครื่องของ iPhone ให้มากที่สุดครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าที่เป็นรุ่นอลูมิเนียมอะครับ เขาจะทำให้เหมือนกับบริเวณด้านหลังของตัวเครื่องมากกว่า
อ่าครับจริงๆมันก็คุมโทนมาดีอยู่แล้วนะที่เป็นด้านหลังแต่คราวนี้เหมือนขอบคือเหมือนแล้วไงเหมือนแบบสวยเป๊ะเลย
ใช่ ใช่เหมือนแบบขั้นสุดเลยครับพี่วี
ครับผมและจริงๆคือแบบเหมือนทาง Apple เองอะครับเวลาเขาทำ iPhone สิบสาม Pro กับตัว สิบสาม ธรรมดาเขาเหมือนแบ่ง tier กันก็คือรุ่น สิบสาม มาใช้อลูมิเนียมรุ่น Pro ก็ใช้ Stainless Steel นะครับอันนี้ก็ไปบ้าตามเขานะครับ imos นะครับมีแบ่ง tier เพราะว่าตัวใหม่เหมือนมีแค่รุ่น Pro
ใช่ครับ จะมีแค่ สิบสาม Pro แล้วก็ สิบสาม Pro Max ครับ
ครับผมก็แบ่ง tier เป็นตัวท็อปของตัวเองอีกและใช้ Stainless Steel ตามเขาไปอีกนะครับคือจริงๆอะครับผมเนี่ยหรือลูกค้าก็ไม่มีใครไปว่า imos เขานะครับว่าแบบไอ้ตัวของเขาเนี่ยมันไม่สวยทุกคนก็บอกว่าสวยแล้วแต่วันดีคืนดีไอ้นี่อยากทำรุ่นใหม่ไงอยากบ้าตาม Apple แล้วก็ทักมานี่ห่าวเดี๋ยวออกตัวใหม่แล้วนะไอ้เราอะจะบ้าเหรอสต็อกเยอะแยะแล้วจะมาสต็อกสองรุ่นทำไมเงี้ยแล้วนี่เขาก็ส่งมาให้ดูแล้วแบบ เฮ้ย ดีอ่ะคือแบบสวยจริงอ่ะอันนี้อันนี้ยอมใจยอมรับในแบบความแบบทุ่มเท อาร์ แอนด์ ดี เขาว่าแบบเขาอยากแบบไล่ตาม Apple จริงๆอะไรเงี้ยว่าแบบให้มันแบบดูใกล้เคียงและจริงๆ imos เนี่ยเขาบอกว่ากระบวนการได้มาซึ่งสีที่เหมือนอย่างเงี้ยไม่ใช่ง่ายๆถูกไหมตัวนี้แบบมันพิเศษยังไงแปนจัดไป
จัดไปเลยครับพี่วี อันนี้นะครับทาง imos เขาใช้ขบวนการ พี วี ดี เอส เอส ครับ ซึ่งจะเป็นขบวนการเคลือบสีและขัดเงาครับ โดยจะใช้สุญญากาศและไอออนครับพี่วีมาผสมกัน
อืม อืม
ทำให้ได้สีออกมาที่เหมือนกับขอบตัวเครื่องแบบนี้เลยครับ
อืมอืม
โดยทาง imos อะครับเขาไปเหมือนแกะขั้นตอนหรือ re-engineer มาครับพี่วีว่าทาง
อืม
Apple ทำยังไง เลยได้สีออกมาที่เหมือนขอบขนาดนี้เลยครับพี่วี
อืมอันนี้คือสุดยอดปรบมือให้ imos เลยครับผมต้องบอกว่าแบบทุ่มเทจริงๆที่แบบให้ได้สีใกล้แล้วดูผลงานเขาครับคือแบบคล้ายจริงอ่ะ
สุดยอดครับพี่วีอันนี้
เออ อ่ะคราวนี้เรามาดูทุกสีเลยนะครับ
ทาง imos อะครับพี่วีเขาทำสีเหมือนทุกสีเลยครับปังทุกสีเลยครับ
อืม ปังจริงครับอ่ะเริ่มสีทอง
เริ่มด้วย สีทองครับ
ครับ
เหมือนไหมครับพี่วี
โอ้โห เหมือน
อันเนี้ยครับ ถ้าเทียบกับบริเวณขอบอะครับ
<laughs> ใช่ใช่เวลาดูรุ่นนี้ต้องเทียบขอบแล้วโอ้โหดูความเงาอะไรอุ้ยมันเหมือนมากเลยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันเหมือนมากนี่นี่เปิดเปิดแพ็กเกจใหม่นะดูเป็นโลโก้ Apple หรือ imos เริ่มไม่มั่นใจนะครับอ่ะดูแกไฟต่อ
ครับ สีต่อไปแกไฟนะครับ อันนี้ก็จะค่อนข้างใกล้เคียงครับ
คือจริงๆอ่ะเหมือนมากแต่ถ้าความเห็นแบบเรากับแปนเห็นตรงกันคือมันจะเข้มกว่านิดนึง
ใช่ จะเข้มกว่าขอบนิดนึงครับ
แต่ว่าแน่นอนอ่ะถ้าไปเทียบกับอลูมิเนียมหรือว่าตัวอื่นๆนี่คือเหมือนกว่าเยอะใกล้เคียงมากนี่มัน
ใช่
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละมีต่างเออแล้วและไอเนี่ยคนใช้แกไฟจะชอบ
สวยกว่าเยอะครับ ใช่ครับ
ครับของ
เพราะว่าชอบความเงาของบริเวณขอบ
ใช่ ซึ่งซึ่งจริงๆแปนเป็นคนชอบสีนี้ด้วยใช่ไหมเออ
ใช่แปนชอบสีนี้ที่สุดครับ
ใช่ใช่แล้วความเงานี่คือแบบการเก็บมาได้ใกล้เคียงนี่พรีเมียมมากพรีเมียมนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสีเงินบ้างครับ
มันเพิ่มความแวววาวอะครับพี่วีทำให้ดูมีมิติ
จริงๆคือแบบสแตนเลสคือที่มันต่างกับอลูมิเนียมมากๆคือความเงาอ่ะเพราะว่าของ Apple ก็เงาไอ้นี่ก็เงาแล้วแบบพอเงามันพรีเมียมอ่ะ
มันเข้ากันเลยครับ
เออเออมันดูดีเฮ้ยอันนี้อันนี้เหมือนมากอันนี้แบบเหมือนแบบเหมือนของสีทองเลยนะครับตัว Sierra Blue จริงๆก็เหมือนมากที่เราให้ดูไปก่อนหน้านี้นะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยก็คือเอาจริงๆนะถ้าเกิดคุณใช้ imos รุ่น Stainless Steel นะคือแบบมันจะเหมือนไม่ใส่กระจกกันเลนส์กล้องแล้วอะเพราะว่ามันเหมือนแบบไม่ใส่เลยโทนสีขอบอะไรคือคล้ายมากเหมือนมากนะครับอันนี้ทำได้ดีนะเอาจริงๆตะกี้เขาบอก re-engineer ใช่ป่ะแล้วว่าไม่ใช่กลางคืนมันส่งคนเข้าไปงัด Apple แล้วขโมยสูตรกลับบ้านไป
เป็นไปได้ครับ
เหมือน เหมือนกับไม่น่าเป็นไปได้แล้วล้อเล่นครับ <laughs> โอเคนะครับแต่เหมือนจริงเหมือนจริงต้องบอกเลยว่าตัวนี้แบบสุดยอดมากครับอ่ะแปลนครับในฐานะผู้เชี่ยวชาญ imos ครับช่วยแนะนำทุกคนหน่อยครับว่าถ้าเกิดจะเลือกเนี่ยใครควรใช้อลูมิเนียมใครควรใช้สแตนเลสสตีลครับ
จริงๆแล้วอะครับพี่วี อันเนี้ยครับคุณสมบัติทุกอย่างการกันรอยการกันกระแทกอะครับเขาทำได้เหมือนกันเลยทั้งรุ่นอลูมิเนียมแล้วก็สแตนเลสครับ
ครับ
แต่สำหรับรุ่นอลูมิเนียมอะครับเขาจะมีรองรับไปถึง iPhone รุ่น สิบสาม แล้วก็ สิบสาม มินิเลยครับ รวมถึงมีสีไทเทเนียมด้วยครับ สีเหลือบรุ้ง
อืม
อันนี้จะมีเฉพาะรุ่นอลูมิเนียมครับ
ครับผมก็คือจริงๆถ้าอยากได้ตัว Sapphire เฉยๆเน้นฟีเจอร์รุ่นนี้ก็ได้เพราะมันถูกกว่าถูกไหมอ่าครับแล้วใครล่ะครับที่ควรจะซื้อ
ใช่ครับ
stainless steel ครับ
สำหรับคนที่ ใช้งาน iPhone สิบสาม Pro แล้วก็ สิบสาม Pro Max ครับ แล้วก็ต้องการคงความสวยงามของรุ่น
อืม
Pro ไว้ครับ เพราะว่ามีความแวววาวแล้วก็ความเงาเหมือนกับขอบตัวเครื่องครับ
อืม ครับมันก็จะเหมือนมากเน้นความสวยนะครับจริงๆแฟนคลับ fanboy Apple ห้ามพลาด
ต้องมีเลยครับอันนี้
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวในวันนี้นะครับก็น่าจะแบบได้แบบไขข้อข้องใจเกี่ยวกับ imos สองรุ่นและได้รู้จักตัวนี้นะครับชื่ออะไรนะครับตัวนี้
imos Sapphire พี วี ดี เอส เอส Stainless Pro ครับ
ครับไม่ได้โกหกนะครับที่จำชื่อไม่ได้นะครับจำไม่ได้จริงๆนะครับก็หวังว่าแบบจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับผม
แต่ก่อนจากกันไปนะครับ วันนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel สี่สองห้า ด้วยนะครับ ยังไงจะมีเคส Accessory และ Gadget มาอัปเดตให้ทุกสัปดาห์เลยครับ
ส่วนใครนะครับที่แบบสนใจอยากสั่งซื้อ imos นะครับจำชื่อไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับไปที่เว็บไซต์ของเรา search คำว่า imos นะครับที่นี่นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่สองห้าดีกรี ดอท คอม รีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับเย้มันมันยังไม่มันยังไม่หยุดกล้องระวัง <laughs>